สวัสดีครับเบบีมณีติดไฟ วันนี้กูก็จะมาเล่นเกมโอชินะครับผมแหม ไอสาวตาแป๋วนี่มัน หลายรอบนะผมบอกให้มันแจกผมหลายรอบแล้วนะเกมเนี้ย ก็ รออะไรครับรอแม่งโหลดไงไอ้เหี้ยถามได้ ก็ก่อนอื่นนะครับผมก่อนที่กูจะเริ่มจะซื้อให้ดูนะครับนี่เป็นร้อยเลย ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกของผมเองโดยเฉพาะนะครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆในการสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะครับผมเหมือนเกมอะครับใช่ไหม เบ็ดอะเบ็ดอะเคยดูฝรั่งเล่นปะล่ะไอ้เหี้ยมันก็เหมือนเกมอะเออไปดิ บางทีผมก็อยากไปเล่นแบบพวกเว็บฝรั่งที่แม่งสุ่มแบบว่า รถสุ่มสุ่มอะไรเงี้ยเคยเคยดูวะเหี้ยแม่งโคตรน่าหนุกอะ ใช่ เดี๋ยวรอแบบว่าวันไหนแบบผมทุนหนาๆโอ้ยเนี่ยมันต้องมีแล้วใช่ล่ะ เอ้ย ซูชิแล้วไปคูณแปดคูณสิบหกแปดร้อยดูดิไอ้เหี้ยเปิดมาดูดิ คูณสามสองแล้วอ่ะไอ้เหี้ย ไม้แรกเก้าร้อยมาก่อน นิ่งกิฟ เอมา ปั้มสิบแถวสาม ตัด โอ้โห โอ้ โอ้เอ้าบวกสิบ แบบนี้เรียกอะไรอะหวานเจี๊ยบป่ะไอ้เหี้ย โอ้โห กดมาช่องโอ้ยสัตว์ถ้าโดนตัวโอ้ยอีผู้หญิงนะเหี้ยแบบโคตรรวยอ่ะ น่าจะมาให้แค่นี้แหละ scatter อะ อะไรอยู่แค่เชยมีว้าย ไม้กูชีชูดไป ไปดิเหี้ย เฮ้อ ไอสัตว์รอยยิ้มกูกลับมาแล้วไอ้เหี้ย โอ้ ออกไปด้วยความรวดเร็วนะครับอือหือ พอละปล่อยมันไหลมาเนี่ยแบบรวดเร็วเกินไปมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ของทอดอ่ะหือไอสัตว์แม่งแบบเห็นมหาเศรษฐีคนนึงแล้วบอกไว้ก่อน โอ้โห โอ้โห เช็ดแม่งคันตาว่ะ อ่ะผมกดมือเลยอ่ะ นี่อ่ะ รู้สึกวันนี้ดวงมันมานะเว้ย นั่นอ่ะ ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ล้อเล่นด้วย ดูดิเอาเฮ้ยอ๋อไม่ไม่มีแถวสาม มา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  โอ้โหไอ้เหี้ย เรียกเป็นหมา อือ ปั๊บ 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 มาดิ ไอสัตว์
すごい。
เชี่ยแม่งมาจริงว่ะ
お祭りって最高。
โอ้ my goodness
わあ、さすがです。ああ、素晴らしいですね。
โอ้ my goodness มาได้กูหันมาแป๊บเดียวเฮียอะไรเนี่ย ไอ้สัตว์หันไปดูโทรศัพท์เมื่อกี้ หันขึ้นมาไอ้เฮียแล้วแล้ววิ่งกึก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 กึดเลยสัตว์ไม่ทันได้ดู เฮียใส่ต้องไปดูใน replay เฮียตาแบบตาไม่ได้โฟกัสไงเมื่อกี้เฮียปวดตาอยู่ โอ้โห
お祭りって最高。
โอ้เจ๊งดิไอ้เหี้ย เจ๊งก็เหี้ยอะไรสัตว์มึงดูเลขตัวนี้ก่อนมันเจ๊งเหี้ยอะไร อ๋อครับไม่ต้องหมุน ตัดไม่มาหรอกมาแค่รอบเดียวนั้นน่ะ โอ้โห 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 โอ้โหคูณหกสิบสี่แล้วมีอะไรต่อนะ เหี้ยแม่ง โคตรน่าเสียดายอ่ะ อือหือ น่าจะหมดหมดแก๊ปแล้วหมดแก๊ปแล้วดูทรงละ อันนี้หมดแก๊ปละ หมดแก๊ปหมดก๊อก สุดท้ายครับ ปั๊บเนี่ย ผมบอกแล้วมันหมดแก๊ปหมดโอ้โหหมื่นหก ไอ้เหี้ยไม่ได้มาเล่นๆนะวันนี้ เอาเข้าอีกแล้ว
花火始まったよ。
แปลกว่ะเฮ้ย
そこに行こう。
มีใครทำอะไรกับกูหรือเปล่าวะ เขียวมาก่อนไม่คูณตัวนี้
お祭りって最高。
อันนี้คูณจ๋าเลยเฮียมาดิ
おいしい。
แล้วไปอีกคูณหกสิบสี่โอ้โหดอกนี้ โอ้โหไม่มีอะไรเชื่อมว่ะไอ้เฮีย ไม่งั้นแบบแม่งพุ่งอ่ะพุ่งทะยานอ่ะ let's go
お祭りって最高。
ไปเจโอ้โหไม่มีเฮียเอ้ย
もう一つ食べたいな、寿司。
หกร้อยสี่สิบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนี่ไงสัตว์บัวรวยมาแล้วสวัสดีครับคนเลวมาแล้ว เจ็ดพัน หวานเจี๊ยบดิเฮีย โอ้ยสองร้อยเบาๆ โอ้โห โอ้โห เจ็ดหกไอ้เหี้ย หวานเจี๊ยบเลยอย่างงี้ หวานเจี๊ยบดิ ไม่ให้เข้าอีกนะไอสัตว์ สองหมุน อ้าวสองหมุนยังแตะ สามหมุนผมห้าหมุนพอโอ้โห
花火始まったよ。あそこに
เวอร์ไป เฮ้ยมันเวอร์ไปเปล่าวะ เหี้ยช็อก ช็อกซีนีมาไอ้ตัด ไปก่อนเลยไอ้เหี้ยมาแล้วเจมาแถวสามไม่มาว่ะไอ้เหี้ย
牡蠣の旨味がすごい。
โอ้ช็อกซีนีมาดิ ใครก็ช็อกไอ้เหี้ยมาอย่างงี้ใครไม่ช็อกอะบอกว่าผมดีใครไม่ช็อกกูไม่ช็อกหนึ่งคนไหนอ่ะ
最高。
อือหือ
おいしい。
เหี้ยอะไรเนี่ย
さすがです。
เหี้ยอะไรครับเนี่ย อุ้ย อุ้ย โอ้โห เอางี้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  ไป
花火始まったよ。
ไอ้ไม่ช็อกกูช็อกอะ ช็อกซีรีเพก โอ้โห เหวอแดกเลยเฮียเจอดอกเมื่อกี้ไป เฮ้ยอันนี้ก็เหวออันนี้เอาเหวอเหมือนกัน อันนี้ทำดีๆเอ้ยทำดีๆ โอ้ แปลกๆว่ะว่ะ ไอ้เฮียมันแปลกจริง ดูดิ เนี่ยเอาใครว่ากูได้อย่างเดียวเอาดูเอา โอ้โห
お祭りって最高。
เกี๊ยวมา นั่นน่ะไอ้เหี้ยเกี๊ยวดิเกี๊ยวเกี๊ยวดิวะ เฮ้ยเกี๊ยวเหอะเกี๊ยวเหอะเกี๊ยวเหอะโอ้
餃子カリカリ。
กูโดนเล่นแล้วไง เรียบร้อยสัตว์ นิ่มๆอืม เอาล่ะครับทุกคนวันนี้กูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับอย่าลืมกดซับกดไลค์กดแชร์กดด้วยนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานโกสัญญาว่าโกจะกลับมาทุกวันแล้วนะครับเพราะว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วนะครับผมเจอกันครับ